วัดแจ้ง อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา อยู่ติดกับตลาดบางคล้า และตลาดน้ำบางคล้า ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้มีท้าวเวสสุวรรณไว้ให้คนกราบไหว้บูชา ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่พอสมควร ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับ เท่าที่เห็นมา ก็จะมีประชาชนแวะมากราบไหว้บูชาขอพรเป็นประจำ ข้างหลังของท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นแม่น้ำแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นตลาดน้ำที่หนึ่ง แต่ทุกวันนี้ด้วยสภาพเศรษฐกิจ พ่อค้าแม่ค้าแทบจะไม่มีแล้ว จะเป็นเหมือนตลาดร้างไกลๆ แต่ก็ยังมีการซื้อขายอยู่ นิดๆหน่อยๆ ในแม่น้ำแห่งนี้ ระดับน้ำก็ไม่เยอะมาก ตรงนี้คือแม่น้ำบางปะกง ในช่วงอำเภอบางคล้า แล้วก็จะไหลผ่านไปทางอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ออกอำเภอบางปะกง และออกอ่าวไทยต่อไปครับ น้ำแถวนี้จะเป็นน้ำแบบประมาณ น้ำกร่อยนิดๆหน่อยๆครับ จะมีเรือ เรือพักแพพักของชาวบ้านอยู่สี่ห้าลำนะครับ จอดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามคลองเพื่อเชื่อมระหว่างลานวัดกับริมคลองตลาดครับ ตรงนี้ต้นไม้ร่มรื่นเย็นสบาย เขียวขจีปกคลุม ลานวัดสะอาดสะอ้านดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าจะทำคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆ ขอบคุณครับ